มารัดข้อไว้ก่อนเนาะ
นี่นะครับ พี่เคยเอ่อ
เดามานะพี่นี่คือเห็นในเฟซแล้วทีนี้ก็เลย
อืม
เพราะว่าเราเราอยู่ใกล้นี่นะอยู่ใกล้ศรีธาตุเราก็มาดู
มาทำงานที่นี่ มาทำงานที่ศรีธาตุก็เลย
เอ้ามันเราก็อยู่ใกล้นี่ไม่ไกลผมก็ว่าไม่ไกลก็ลองไปดูนะ
อืม
พี่เคยขายเอ่อตัวที่แพงที่สุดราคาเท่าไหร่ที่เลี้ยงมา
ก็ลูกลูกของแม่เพชรน้ำหนึ่งไปสามกิโล
ฮะ
อืม
อะไรนะครับ
สามกิโลสามล้าน
โอ้สามกิโล
ลูกลูกแม่ตัวเนี้ยพี่พี่
ลูกแม่ตัวนี้นะครับสามล้านนะครับ
ใช่ ใช่
โอ้โหนะครับสามล้าน
ลูกแม่น้ำหนึ่งนะคะลูกคนที่เท่าไหร่
อืมลูกแม่เพชร
ลูกตัวนี้ลูกตัวที่เท่า
ลูกตัวที่เท่าไหร่
ลูกตัวที่ห้า
ไหร่ครับ
ลูกตัวที่ห้า
ตัวที่ห้าสามล้านบาท
อืม
อาอายุกี่ปีครับพี่
ปีกว่าปีกว่า
ปีกว่านะครับ
เมก้าฟาร์มเพื่อนโอ้เมก้าไอ้เมก้าโรงโม่
อืม
อยู่นี่กูแก้วไหมเพื่อนมาเอา
ครับ
เพื่อนก็เอาไปไว้
แล้วตอนนี้
เป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์
ตอนนี้เป็นเป็นไงบ้างคะตัวที่
โอ้ยตัวใหญ่เป็นสาวแล้ว
ใหญ่กว่านี้ใช่ไหมครับใหญ่กว่าแม่อีก
มีลูกได้หรือยังน่าจะ
ก็ยังไม่ใหญ่
ตัวนั้นเป็น
มีได้
ยังยังไม่ผสม
พ่อเป็นพ่อของอะไรพี่
ตัวนั้นก็พ่อเขาเป็นพ่อภูยา
อืม
ภูพญา
ตัวนั้นที่ที่เอาไป
อืม
ภูพญานี่เขาอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้ไม่ใช่อยู่ร้อยเอ็ดหรืออยู่ไหนนี่แหละไม่
ครับ
อ๋อ
ได้อยู่ที่อุดรแล้ว
ค่ะ
โอ
ตอนนั้นอยู่อุด้รมันมันใกล้
ถ้าเราเอ่อเรารู้ว่ามันเป็นสัตว์หรือยังไงเราค่อยเอาไปใช่ไหมครับ
ๆอืม ค่ะใช่เราต้องมีตัวผู้ไว้เช็คสัตว์ด้วย
โอ้ ถ้าเรามาผสมเทียมแบบนี้มันมันไม่ค่อยชัวร์หรือยังไงพี่
อืมพ่อบอกว่า ตามที่พ่อเขาบอกนะ
ครับ
มันก็ดีอยู่ผสมเทียมเราจะได้พ่อพันธุ์ที่ อยู่ไกลหลากหลายใช่ไหม
อือฮึ อืม
ครับ
แต่พ่อแกว่ามันมันจะมดลูกของควายเนี่ยมันจะไม่ดีเหมือน
โอ้มันมันไม่มันไม่เป็น
อ๋อ
ไม่เป็นธรรมชาติใช่
ธรรมชาติครับ โอ้เวลาการ
อืม
ส่วนมากพ่อจะ
การล้วงการอะไรมันจะ
ใช่ใช่
เหมือนเหมือนควายเราจะอายุสั้นลงหรือยังไงนี่แหละเนาะพี่
ก็ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ผมว่านะ การให้ลูกมันก็
แต่ก็ดีเหมือนกันผสมเทียมเราได้พ่อควายหลาก
ครับ
นี้นะคะ
หลาย
ครับ
เอ่อน่าเสียดายมากนะคะที่ไม่เจอคุณพ่อเสมอเนาะแต่ว่าเราก็ยังมีนะคะลูกสาวนะคะลูกสาวที่มาแนะนำให้เรานะ
สามล้าน ตัวตัวใหญ่เท่านี้หรือยังพี่ที่ขายไปสามล้านตัว
ก็อายุไล่เลี่ยกับตัวนี้
โอ้อายุไล่เลี่ยกับตัวนี้นะครับ
ใช่ไล่เลี่ยกัน
สูงก็ประมาณอ่า
ก็ประมาณนี้แหละแต่จะหนากว่าตัวนี้หน่อย
อืมไปสามล้านนะครับ
โหควายไทย ราคาหลักล้านนะพี่น้องเด้อนะคะ
อืม นี่นะครับ
มีเงินหมื่นเงินแสนซื้อไปได้เด้อค่ะต้องมีเงินล้านล้านกันต้องสามล้านเลย
แต่มันใหญ่จริงๆนะ
อืมมันใหญ่มัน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 
ใหญ่
มันน่านะถ้าเรามีเงินนะเราก็น่าซื้อไว้นะมันน่าดูอ่ะ
อืมเพื่อ เพื่อ อนุรักษ์ด้วยเนอะพี่เนาะอนุอนุรักษ์ควายไทยไว้
ใช่ค่ะอนุรักษ์
นี่มันน่าดูมันเต็มมัน
ควายหลักหมื่นก็มีตามตลาด
ค่ะ
แต่ว่ามันตัวมันไม่ใหญ่มันไม่พัฒนา
ตัวไม่ใหญ่ไม่พัฒนามันไม่น่าเลี้ยงเหมือนพวกนี้มันมันดูมัน
ไม่พัฒนาสายพันธุ์ครับ
อันนี้เรามาเห็นแล้วเราก็โอ้โหทึ่ง
มองเรามองแล้วก็
ดู
ทึ่ง
อืมใช่
มัน
ว่า
สวยสบายตาใช่ไหม
ดูมันดูมันไม่น่าไม่น่าเบื่อเนอะพี่เนาะ
อืมน่าดูอ่ะ
นะใช่ดูยังไงมันก็ไม่เบื่อ
ครับ
อืม
ถ้าแถวตลาดก็ตัวละ <laughs> สี่ห้าหมื่นแบบนี้เนาะ
มีค่ะมีหลักหมื่นมี
ครับ แต่โครงสร้างมันไม่เหมือนกัน ตัวไม่ใหญ่ นี่ดูแข้งขาของเขานะครับโอ้สุดยอด
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ดูกีบดูเล็บ
เออคนดูเป็นเนาะดูกีบ
ด้วย
ดูเล็บดูอะไรดูตาดูเขาดูโอ้หลายอย่างเนาะ อัตลักษณ์ของควายไม่ไม่
เราไม่มีความรู้นะแต่ดูอย่างนี้ก็คือสวยก็พอแล้วอะ
ไม่มีความรู้เราดูว่ามันสวยเนาะตัวใหญ่ก็พอแล้ว
<laughs> เออ มันใหญ่มันสวยอะ
อืมคนดูเป็นนะเขาซื้อเนาะ เขาดูในตำรามันเออจุดนั้นจุดนี้มันเข้าในตำราหรือเปล่าใช่ไหมพี่
ดูหาง
อืม
ดูหางดูปากโอ้หลายอย่างนะครับ
โคนหาง กว้างหางยาวขาใหญ่บั้นท้าย
อืม นี่ดูเล็บดูอะไรมัน
มะนาวตัด
ครับ
มันแก่แล้วนี่
อืม
มะนาวตัด
แม่นี้สิบกว่าปีแล้วด้วยนี่
สิบกว่าปี
ใช่
ขนาดลูกขายไปสามล้านนะครับ โอ้โห คอกเงินล้านนะครับนี่
ตัวนี้ตัวนี้มีมีคนสนใจหรือยัง
มีค่ะมีมีคนสนใจแต่ยังไม่เปิด
อืม
เพราะมันตัวเล็กอยู่
อืม ค่ะ
มีสนใจแต่ตั้งแต่อยู่ในท้องอยากขอ
ครับ
อืม
อืม
จองอยู่ในท้อง
ค่ะ
ครับ
แต่ไม่สะดวกไม่พ่อเขาไม่ชอบให้มาจองในท้อง
อ่า
ครับ มัน
คลอดไม้เห็นตัว
อยู่ในท้อง
สายเพชรอุดรนี่หูว้อนลำ
อยู่ในท้องมันจองมันคลำเนาะพี่เนาะ
ค่ะแมน
<laughs> บางคนถือ
อ๋อหูเป็นงอนหากันอย่างนี้
เขาเรียกหูฟ้อนลำสายเพชรอุดร
มัน
อ๋อ
แม่เขาเป็นลูกของเพชรอุดร
นี่ มันมันหูมันนี่มันจะเป็นเอกลักษณ์เอกลักษณ์ของมันเนาะแต่ละสายพันธุ์นะ
อืมใช่แต่ละสายพันธุ์
แต่ละสายพันธุ์นะครับ
ดูที่หูเหรอ
ไม่ไม่อยู่หลายที่
หูนี่ เขามันมัน
แล้วแต่สายพันธุ์ของของใคร
เขา
ตัวนี้เหมือนเหมือนมือแอนน่ะตั้งลงเออ
ฟ้อนลำเขาเรียกหูฟ้อนลำ
บางคนเขาจะดูเขาดูอะไรมันในทางสายแต่ละสายพันธุ์เนาะพี่เนาะ
อืมพ่อพ่อใครก็เหมือนคนนั้น
ครับ
อ๋อ
ดูไม่ยากนะครับคุณดูเป็น
อันนี้รุ่นหลานเพชรอุดรอยู่ตัวนี้
อืมด่านเพชรอุดร
แล้วดูการ การดูอายุอายุของควายนี้นะคะเขาก็ดู
เขาเขาเขาบอกถึงยังไงพี่ผม
ดู
เขาดู
อยากถามว่ามันกี่ปีเรารู้ได้ยังไงพี่ถ้าเขาโกหกเราแบบนี้
ฟัน พ่อบอกว่า พ่อบอกว่าให้ดูฟันพี่ก็ไม่ถนัดนะ
อืม
จะไปเปิดเปิดฟันควายพี่ก็ไม่ถนัด
เอ้า มา โอ้นั่นแหละ
อ๋อ
บางคนเขาบอกว่าดูที่เขาพี่มันเป็นยังไงเอ้าผมก็ยังงงอยู่นะ
เออ โอ้ยพ่อไม่อยู่เนาะ
สิบปียี่สิบปี
เออใช่
<laughs> นี่แหละ
บางคนพี่เคยได้ยินว่า
คนเขาดูเป็นนะ
ดูเขามันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเป็นรอนเป็นรอนรอนละปีละปีแต่
เออเป็นรอนเป็นตัดอ่ะครับ ครับ
แต่มันมันไม่น่ามันไม่น่าจะอันนี้ได้นะ
อืม
อันนี้สิบ สิบเอ็ดปี ดูสิลองนับดู
ครับ
เนี่ยมันยังมากกว่าสิบเอ็ดเลย
ครับ
อืม
นี่แหละ
ถ้าถ้าถ้าเป็นฟันล่ะเขาให้ดูแบบไหนนับซี่ฟันเหรอ
นับฟันแท้เป็นคู่เป็นอะไร
เป็นคู่ อืม ฟันน้ำนมก็ต่างหากเนาะพี่เนาะ
อ๋อ
ใช่ อันนี้ฟันน้ำนมไม่มีแล้ว
แล้วเราไปแหกปาก
เออพวกนี้ก็เป็นฟันน้ำนมตัวนี้
พวกนี้นี่ฟันน้ำนมนี่
ฟันน้ำนม
ฟันน้ำนมยังไม่ร่วงหมดนี่พวกนี้นะ
อืม
อ๋อ
คนก็เอ่อเท่ากับเจ้าคุณนะแก๊งฟันน้ำนมนี่นะ
แก๊งฟันน้ำนม น้ำนมจูเนียร์ด้วยนะพวกเนี้ย
ครับ
อืม
ยังไม่น้ำนมใหญ่ น้ำนมใหญ่จะสามปี
อ๋อ
ครับ โอ้นะครับ
อันนี้ปีกว่านี่น้ำนมจูเนียร์นะ มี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 น้ำนมแบบสามปีสี่ปี
ตัวใหญ่มาก ตัวนี้ก็น่า
แล้วฟันแท้มันจะขึ้นกี่ปี
ฟันแท้สองคู่สามคู่ก็แล้วแต่เขาจะพูดไปพี่ก็ไม่
ครับ
อืม
ถนัดดูไอ้พวกนี้เท่าไหร่
ผม นี่แหละผมก็อยากมาหาความรู้กับพ่อด้วยเพราะว่า
ต้องโทรต้องโทรนัดพ่อถ้าเข้ามา
ครับ ผมอยากอ่าอยากหาความรู้เพื่อจะให้นี่เนาะพวกเอ่อยูเอ่อ เอฟ ซี ดูรู้ว่าเออเขาดูยังไงควายเขาจะได้เอ่อเขาจะได้ไม่โกหกเราได้
เนาะเรา เรามาถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับอ่าควายไทย
ไม่ควายไทยของเรานะครับให้
ต้องให้พ่อมา อีกวันที่ยี่สิบเอ็ดพ่อจะเดินทางกลับ
ครับ
อืม
ค่อยนัดกับพ่อใหม่
ค่ะ
ครับเพื่อให้อยู่กับอ่าประเทศไทยต่อไปเนาะ
เพราะว่าอ่าควายควายไอ้นี่ก็ถือว่าเป็นสัตว์ที่คู่บ้านคู่เมืองเราอีก
อืมคู่บ้าน
พี่เลี้ยงมาหลายๆปีพี่ก็ยังไม่
คู่บ้านคู่เมืองเนาะไถนาให้เรากินสมัยก่อนไม่มีรถไถส้มไถแดงอ่ะมีแต่
ใช่ใช่ใช่ นอกจากช้างแล้วก็มีควายอะนะที่ว่าคู่บ้านคู่เมืองอะนะ
เออควายนี่แหละ ทำนาไถนาโอ้นะครับนี่ เมื่อก่อนไม่มีรถไถนะครับต้องใช้
น่าสนใจอะไอ้สี เผือกเผือกอะ
ให้เผือก
เผือกเผือกนี่ก็ท้องแล้วใช่ไหมคะ
ตัวนี้น่าตัวนี้น่าจะหลักล้านนะครับนี่ หลักล้านนะครับนี่พี่น้อง นี่นะครับ
ถ้าถ้าเอาไป คือรู้มากนะคะนี่ ถ้าปกตินะ
เอ่อพ่อเอ่อ
ถ้าเข้าใกล้ไม่ได้อย่างนี้หรอ
พ่อเสมียนไม่อยู่นะครับไม่อยู่ เราก็ไม่ได้ไม่รู้มากนะครับ
อืมพี่น้อง กูหลุดอาลาดอยู่มึงเนี่ย
โอ้ตัวนี้ก็
อืม
อันนั้นเพิ่งท้องได้ ยังไม่ยังไม่ถึงสามรอบ ยังไม่ถึงเดือนว่างั้น
อืม
อืม แม่สาวเหรอ
พี่ถ้า
ไม่นี่ลูกของแก
ถ้ามันถ้ามันเป็นสัตว์
ลูกแรกแม่ลูกแรก
อ๋อ
ถ้ามันเป็นสัตว์มันจะเป็นยังไงพี่อาการของมันครับ
อาการนี่เราสังเกตดู ดูจะมีน้ำเมือก
โอ้ดูอวัยวะเพศของเขา
ใช่จะมีน้ำเมือกเมือกแล้วก็เขาจะบวมบวมแดง
ครับ
แต่จะให้แน่เราต้องมีตัวผู้เช็คเช็คสัตว์ให้เรา
มันมันมันจะบวม
มัน
ตัวผู้
อืมต้องมีตัวผู้
จะตามเลย ถ้ามันถ้าตัวไหนมันเป็นสัตว์
อืม
ตัวผู้มันจะตามก้นเลย
ครับโน
อ๋อ
สบายกว่าเราจะมาเช็ดก้น
อืม
บามันมันมันรู้ยากนะพี่เนาะ
ใช่ใช่ค่ะบางตัวมันดูยาก
ครับผม
อันนี้คือตัวผู้ใช่ไหม
ครับ
มีตัวผู้อยู่หนึ่งตัว
ต้องมีตัวผู้อยู่หนึ่งตัว
ใช่เอาไว้เช็คสัตว์ให้เรา
อืม
ใช่เลยพี่น้องเด้อ
ก็ก็เหมือนหมูแหละพี่เนาะเคยเลี้ยงหมูเนาะมันมันมันได้กลิ่นเนาะกลิ่นไอของมันเนาะตัวผู้มันก็เป็นสัตว์เร็ว
จ้ะ
พี่น้องอันนี้ไม่ต้องสงสัยว่า
โอ้
อันนี้คือลูก ลูกคนนี้
ควายเอ่อดังระดับระดับประเทศเลยนะครับนี่นะครับ ฟาร์มที่ดัง
ใหญ่คักเด้อพี่น้องเด้อ
ฟาร์มที่ดังระดับประเทศนะครับโอ้นะครับแต่ละตัวนี่อ่อนซอนพี่น้องเอ้ยปานสร้างยืนผู้
นี่ตัวนี้ไม่ใช่ใกล้คลอดแล้วเหรอทำไมท้องใหญ่เบ้อเลยลูก
มันได้หลายเดือนแล้วเจ็ดเดือนแปดเดือนแล้วค่ะใกล้คลอดแล้ว
ตัวแรกเนี่ย
ใช่มันได้หลายเดือนแล้วแต่ว่า
ป้าทองโยนเลย
ตัวนี้แล้วก็ใกล้แล้วนะครับตัวนี้ใกล้แล้วนะครับนี่
ถูนะ พี่ลึกเดี๋ยวพี่น้องโอ้ยเดี๋ยวเรา
เทละตัวพี่น้องดู
หลังหนาเมืองแม่ หลังปานเป็นพื้นเด้อพี่น้อง
นี่นะครับขออนุญาตลงคลิปนะครับ
แต่ว่าชอบ